สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับพนมเปญนะครับผมพนมเปญมานะครับผมนะครับ วันนี้เราจะทำ คอนเทนต์คอนใจในการไปขอตังค์ชาวบ้านเขา ว่าเขาจะให้ตังค์เราหรือเปล่าถ้าเขาให้เราเราจะให้ของเขา เนี่ย พี่ครับนี่คนปีกแดงดีกว่าปีกแดงดีกว่า พี่ครับ ดิก่อนดิ มีพี่คนไหนใจดีให้ยืมเงิน 50K บ้าง ครับ นี่เราดูดิเราดูดิ เราดูดิเราพี่คนไหน เราดูดิ ขำ ครับพี่ เฮ้ยไปดูดิ ยืมก่อนได้ไหมครับ พี่ เดี๋ยว ผมตรงดัน คืนครับ เฮ้ยเราดูดิ 50,000แล้วแต่พี่เลยครับ นี่ดูดิดูดิอ่ะดูดิ เฮ้ยไฮวุ้ยของจริงว่ะ ไฮวุ้ยเอาแล้วโห เอาแล้ว ขอบคุณครับพี่ เอาคืนไป เอาคืนไป เฮ้ยอย่าพึ่งดิวะ เฮ้ยทำไมให้ไม่ได้วะ เอ้ยเดี๋ยว ไอ้ งง <laughs> ขอบคุณครับ ที่ให้ผมยืม ผมตอบแทน <laughs> ที่พี่ใจดีกับผม <laughs> เอาแล้วเอาแล้ว ใจ เอาอีกเอาอีก ใจ ที่ สุด สุดจริงครับขอบคุณ มากครับนี่เป็นไงเดี๋ยวผมด้วย ไปหาต่อไป พี่ครับ พี่ขนมแล้วกันนะ พี่ขนมครับ อันนี้แล้วกันค่ะน่าจะชื่อขนม เอาแล้วกัน พี่ขนมครับ นี่ พี่ ชายพอ จะมีเงินให้ยืมสัก 50K ไหมครับ เดี๋ยว ผมลงดัน คืน ครับ ลองดูดิ 50K ลองดูดิ 5ก็เท่ากับ 50,000 นะ 50,000 นี่ก็ถือว่าเงินเยอะอยู่นะ ลองดูดิ ได้ ไหม ครับ พี่นี่ ตื้อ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 จัดตื้อจัด ตื้อจัดตื้อจัดแล้วคือแบบตื้อจัดเลยอะ เอาแล้ว เดี๋ยว ผม โอ้โหหนีเลย โอ้ยไม่แน่เว้ยไม่แน่เว้ยไม่แน่เขาอาจจะให้ และผม จะ รีบ ลงดันมาคืน ลองดูดิเขาให้ไหม ไม่น่าจะให้ ไม่น่าจะให้นะเพราะว่าผมว่าคนไม่น่าจะให้ เขาไม่ให้นะคนนี้ถือว่าเขาไม่ให้ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าผมว่าเกมนี้มันก็มีมิตรเยอะมิตรเยอะ พี่ครับ นี่เรียกว่า มีใคร พอจะมีเงินให้ยืม 50K ไหมครับ เดี๋ยวผมลง ดันแล้วรีบ เอามาคืนเดี๋ยวดิจะมีคนให้ไหม ในเนี้ยทางกลางเนี้ยดูดิจะมีคนให้กูไหม สักคนหนึ่ง โอ้ยคุณเจมส์ใครวะคุณเจมส์นี่นะ โอ้ คุณเจมส์มาแล้ว ได้ครับ เอ้ย ใครวะเดี๋ยว ได้ครับเดี๋ยวคุณเจมส์เดี๋ยว เอ้ยไอ้นี้ใช้ได้เดี๋ยวไหนวะนม ไอ้นมไหนวะเฮ้ยมาถึงให้เลยอะ โอ้โหได้อีกหนึ่งคนครับ โอ้โหของจริงว่ะ 5 อันเอาไป 40,000 หักดอกเบี้ย เอาไป คืนให้ครับ ดอก เบี้ย ขอบคุณครับนี่ คุณเจมส์นี่อีกคนหนึ่งไป เอาไปคุณเจมส์ เอาไป เอามาเร็วดิเดี๋ยวคุณเจมส์ดิเอาไปคุณเจมส์เอาไป เอาไป ใน stream เปล่าไม่รู้อ่ะแต่รู้ว่าให้กูก็ไป ไม่เอาด้วยนะ เอาไป เอาไป เอาไปน้อง ให้ ดอกเบี้ยอ๋อไม่ใช่คนใน stream งง ค่าให้ยืม ครับ จะเอา ไหมครับ <laughs> จะเอา งงเว้ยงงแล้วทีนี้งงแล้วทีนี้ ลองพี่บัวเลย ไม่รู้อ่ะ มีเงินให้ยืม สัก 50K ไหม เดี๋ยวผมลงตันคืน เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วพี่บัวพี่บัวพี่บัวนะ ได้อุ้ยได้ด้วยเว้ย เอ้ย ว่าเวอร์ไปแล้ว เวอร์ไปแล้ว เวอร์ไปแล้วพี่บัว เวอร์ไปแล้ว เจออีกแล้ว เอาไปทำอะไรครับ ตีบวกครับ แน่อยากเป็นห่วงอยากรู้ว่า คือแบบว่า เดี๋ยว ผม อะไรอะเอาไปเลยก็ได้โอ้โห เอาไปเลยก็ได้เป็นไง เอาไปเลยก็ได้ใจจัดใจดีจัดเอาไปเลยก็ได้เป็นไงของจริง คืนให้ครับ ดอกเบี้ย ที่ ยืมมา เป็นไง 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 ของจริงไหมน้องดูไว้ เต้ นี่เอาคนนี้เลยดีกว่าคนนี้ <laughs> คนนี้อันนี้ พี่มีให้ยืมสัก 50K ไหมครับพี่ พอดีผมจะตีบวก เดี๋ยว ผมลงดันคืน ให้ครับ ไอ้สี่เอ็กเก็บพึ่งดิสี่เอ็กเก็บพึ่งกู เดี๋ยวลองถามเขาดิ ได้ไหมครับพี่ ชาย ยาเดี๋ยวมันรู้เดี๋ยวมันให้กู มาเอาเฮ้ย บ้าแก๊งนี้ถือว่าใช้ได้ แก๊งนี้ถือว่าใช้ได้โอ้โหแก๊งนี้ถือว่าใช้ได้ เอาไปแก๊งนี้ถือว่าใช้ได้เอาไป คืนให้ ครับ ให้ดอกเบี้ย เป็นไง ให้ดอกเบี้ย ดีกว่านี่ดีกว่า พี่ชายนี่ พี่ชาย นี่แหละคนนี้แหละ พี่พอจะมีเงินให้ยืม 50K ไหม ผม จะไปตี บวก เดี๋ยว ไม่มีเลยหรอครับ 30,000 เอา 30,000 แล้วกัน โอเคมีไหมครับ อ้าว อาสะถามเลย 30K มีไหม เดี๋ยวผมลงดันคืน อ่ะลองดูดิ ของ 30K ละสุดละ มี ไหมครับ พี่ โอเค โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเค ถือว่าผมต้องสู้แล้วกัน ถือว่าผมต้องสู้แล้วกันโอเค พี่เขาเมินเลยนะ พี่เขาเมินกูเลยนะ พี่ ถ้าไม่ให้ อ๋อ ไม่เป็นไรครับ ครับผม เดี๋ยว ผมลง ดันเอา ถ้าไม่ให้เขาถามกูเลยถ้าไม่ให้โอเคขอให้กูสู้ๆกูจะสู้ๆนี่ดีกว่า พี่ นี่น้องคนเดี๋ยวไอ้นี่เดี๋ยวค่อยให้มันเดี๋ยวไอ้คนนี้ค่อยให้มันเดินตาม พอจะมีเงินให้ ยืมสัก 50K ไหมพี่พอดีผมจะตีบวก เดี๋ยวผมลง ดันเอามาคืน <laughs> งืมได้ครับเฮ้ยได้ครับ โอ้โหของจริงจัดของจริงจัด นี่นะครับโอ้โห ขอบคุณมากครับ โอ้ให้ 60,000 เลย ขอบคุณมากครับ ให้ 60,000 เลยด้วยเป็นไงดูขอ 50,000 ให้ 60,000 อ้าวไม่กดด้วยไม่กดด้วยอย่ากดช้าสิ แป๊บนะ ครับพี่ ครับพี่ มีของจะให้เดี๋ยวไปบวกโอ้โห มีของจะให้อีกใบบวก คนนี้ น้ำใจ ยิ่งนัก คนนี้มีน้ำใจกว่าที่ผ่านมา คนนี้ควรจะได้รับของเพิ่มโดยเป็น คนนี้มีน้ำใจยิ่งนัก เขาควรจะได้ของไปไว้ใช้ โอ้โห คนนี้ สุดยอด ใบบวกหนึ่งใบเขารู้ว่าเราจะไปตีบวกเขา กลับไปเอาใบบวกให้ โอ้โหเอาไปเลยครับถ้าอย่างนี้คนมีน้ำใจอย่างนี้ เอาไปเลย ให้เต็ม เดี๋ยวทำไมให้ไม่ได้วะ เอาคนนี้มีน้ำใจเอาไปเลย ดอก เบี้ยครับ ผมเอา มาคืน ค่า ที่ ให้ ผมยืม มึงขยันเหลือเกิน มึงขยันตามเหลือเกินเอาไปใช้ไป ไป ขยันเดินตามเหลือเกิน มึงขยันเดินตามเหลือเกิน โอ้โห